อี พี นี้ผมมาที่สุพรรณกับน้องอาร์ตนะครับ จะพาทุกคนไปชมวัดเขาทำเทียมที่สุพรรณนะครับ แล้วก็สกายวอล์กด้วยนะครับ แวะพักที่วนอุทยานพุม่วงนะครับ เดินป่าเล่นน้ำตกกันนะครับ ปิดท้ายด้วยการตามรอยพระพุทธบาทนะครับ ที่วัดถ้ำเสือนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นเช้าอีกวันนึงครับผม ที่เราอยู่ที่สุพรรณนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาทำเทียมนะครับผม จะลองมาดูครับ เพราะที่นี่เป็นวัดที่ดังนะครับ วันนี้ค่อนข้างจะโชคดีนะครับ เพราะว่ามาวันที่คนไม่เยอะครับ เมื่อวานวันพ่อนะ คนเต็มเลยฮะ แต่บรรยากาศสุพรรณนี่ ไม่รู้ว่าหน้าอะไร
ร้อนแดดเปรี้ยง
โอ้โห มันไม่ค่อยหนาวนะสุพรรณ หรือมันใกล้กรุงเทพก็ไม่รู้
เหมาะกับการอยู่ห้องแอร์เย็นๆ
เออ โอเคครับผม
เขามีรถกอล์ฟนี่
ไปกันดูครับ
เนี่ยเขามีรถกอล์ฟให้
อ๋อ แบบไม่ต้องเดิน เวลารถมาจอดไกลๆเงี้ย โอ้โห ดูบรรยากาศ แต่วันนี้แดดแรงนะครับ
แต่พี่เขาจอดแค่ตรงนี้เองรถกอล์ฟ standby อยู่ตรงนู้น
ไหนๆมาแล้วก็ต้อง โอ้โห ท้าวเวสสุวรรณไหมนะ ยักษ์เหรอ
ใช่ท้าวเวสสุวรรณ
เอาไหว้พระกันดีกว่า เราค่อยเข้าไปข้างใน เนี่ยสกายวอล์คครับผม ปี เขาว่าสิ้นปีจะเสร็จนะครับ ผม
ต้องลงตรงนู้นพี่
ได้ข่าวมาว่า เออเขาเรียกว่าไงยาวสุดในประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้สกายวอล์กนี่ฮะ นี่ครับสกายวอล์ก เห็นเขาว่าจะเปิด มาสิ้นปีมั้ง ใครอยากมาลองเดินนะครับ เหมือนเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ จันทร์วันจันทร์ จริงๆผมถามจากชาวบ้านมาเขาว่าวัดยังเปิดแบบไม่เป็นทางการเนี่ย แต่ว่าคนก็ยังมาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับ เพราะว่าสวยมากครับผมพระแกะสลักนี่นะฮะ ดูเดี๋ยวโห ซ้ายดิ โอ้โหทำไมมันแดดแรงอย่างวะ เอาผู้ชายอย่าไปกลัวดำ กลัวแต่มะเร็งผิวหนังเนี่ย
หนักกว่านะ
เออ โอ้แดดแรงมาก
ไหว้พระประธาน
สุดยอดจริงๆโคตรสวยเลย แนะนำนะมาสัก สามสี่โมงดีกว่า <laughs> มาเช้าก็ไม่ดี
เจ็ดโมงเช้ากำลังดี
หรือเช้าๆก็เช้าตู่ไปเลย
แสงเช้าดีมาก
ดูองค์พระท่านสิครับโอ้โห หลบต้นก่อน อะไรใช่เหรอ ให้ทำอะไร
ฮะเขียนพระลงใส่กุอีกร้อยปี
จะดัง
เจอกัน
อืม รุ่นนี้อีกเอ่อเขาจะใส่กุนะครับก็คือเขียนชื่อลงไปเนาะ
เผื่อหลานเผื่อหลาน ใช่ เผื่อรุ่นหลานเลย
อืม
ประมาณนั้น
เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆเป็นแผ่นหินแกะสลักนะครับสกายวอล์กถ้าเสร็จนี่ก็น่าสนนะเนี่ย อันนี้ด้านข้างขององค์พระนะครับ เขาน่าจะเจาะทะลุเลยมั้งเนี่ย โอ้ร่มเย็นดีอะสวยดี เหมือนมีบ่อปลานะครับ อืม ปลาเริ่ม โอ้โห ใหญ่มาก ออกจากวัดมาไม่ไกลนะครับ พวกเราก็มาแวะวนอุทยานพุม่วงนะครับ ในอุทยานก็จะมีน้ำตกนะครับ แล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เที่ยวแบบว่าเปิด Google เจอก็ไปเลยครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับผม วนอุทยานนะครับ น้ำตกอะไรวะ
น้ำตกพุม่วง
คุม่วงเหรอ
ใช่พุม่วง
เออโอ้ยโอเคเลยอะ
โอ้น้ำมีหลายชั้นด้วย
แล้วก็เหมาน้ำตกด้วยครับ เพราะว่าคนไม่ค่อยมี
คนเลย
โอ้ดูน้ำตกดิฮะ มีห้าชั้นนะเนี่ย
ไม่รู้กี่ชั้นแต่ป้ายเขียนชั้นที่ห้าต้องตรงไปทางนี้
อืม โอ้ นึกว่าไม่มีไม่มีน้ำ อากาศร้อนมากครับ สุพรรณ ดูดิ ใช้ได้เนี่ย อืม
เราที่ที่มาของวัฒนธรรมสุพรรณ
เนี่ยครับ ไม่รู้ว่ามีห้าชั้นหรือเปล่าน้ำตก เดี๋ยวต้องลองเดินไปดูทางนี้นะ ลองไปกันดูครับ โอ้ยยี่สิบเมตรเอง
นิดเดียวเอง
เออ
ห้านิดเดียว
มาเขียนชั้นห้าทำไมวะ
ก็มันขึ้นเลยพอดีตรงนั้น
แล้วก็เจอทางบันไดนะครับ
ยี่สิบเมตร
ถ้าตามป้ายยี่สิบเมตรนะ เอาจริงไม่รู้เท่าไหร่
ขึ้นทางนี้
ไม่ นี่เหมือนไปได้
นี้อยู่แค่ข้างบน
อ๋อ เฮ้ย ไม่เล่นจริงเหรอ น่าเล่นนะเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
อืม นั่งแค่ตรงนี้ก็แจ๋ววะเนี่ย
โอ้กลัวจะลื่นลงไปนู่นนะดิ
เอาสไลเดอร์ไง
เอาสิเปิดก่อนเปิดก่อนได้โปรด
อืม
วันก่อนอยู่เพชรวันนี้อยู่สุพรรณละ
อ๋อใส่เสื้อ
เพชรบุรีมาสุพรรณ
เห็นใส่เสื้อชะอำ
สุพรรณก็ไปเมืองกาญ
อ๋อ แค่นี้เหรอ
ชั้นห้า นี่ไงทางศึกษาธรรมชาติสี่กิโลพี่
สี่สิบเมตร
สิบเมตรหมายถึงนี่ไง สี่กิโล
โอ้โห เส้นทางธรรมชาติสี่กิโล
พุม่วง
โอ้โห เอาแค่จุดชมวิว
จุดชมวิวอีกสี่สิบเมตรเองปะ
ก็พอแล้วฮะ
ไปกำลังสวย มันมีศาลาข้างบนอยู่ เรียนมาไปดู ไปเที่ยวมาแล้วขึ้นไปดู เออนี่ ต้องหน้าหนาวอย่างเงี้ย
อันนี้ก็หน้าหนาวนะ
แต่มันไม่หนาวอ่ะ
โอ้โหร้อน
ต้องเช้า บอก เดี๋ยว
โอ้ ถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ก็โอเคครับ เฮ้ย อันนี้ทางที่จะขึ้นต่อไปนะครับ น่าสักสี่กิโลนะ
ไม่ถึง
ไม่น่าไหว เฮ้ย แล้วป้ายขีดสี่กิโลทำไม
ระยะทางรวมทั้งหมดสี่กิโล
อ๋อ ก็โอเค ก็ไม่ไปไง โอ้โห นี่เป็นอะไรไม่รู้ อากาศร้อนมากเลย โอเคครับ วิว ติดกับวนอุทยานพุม่วงนะครับ ก็จะมีวัดถ้ำเสือนะครับ อันนี้น้องแนะนำมานะ ยังไม่เคยมาเหมือนกันครับผม จะลองไปดูครับ ครับผมก็มาวัดสุดท้ายนะครับ วัดถ้ำเสือนะครับ เห็นว่ามีทางขึ้นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ก็โอเคครับผมวัดใหญ่ครับ ไม่มีคนเลยฮะ ดูดิธรรมจักร ทางมันดูเยอะแยะไปหมดเลยนะ
อืม
ที่มึงดูมาคือมีอะไรบ้างนะ
มีพีระมิด มีธรรมจักรประมาณนี้
อืม
ที่ผมดู ไปไหว้พระก่อนนะ
พระอะไรก็ไม่รู้อะ อันนั้นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เอา อ๋อพระคาถา ช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆเลยสุสุพรรณ โอ้โห วัดนี้
อันนั้นคือสถูป
โอ้
อ๋อ
เป็นที่เก็บอะไรนะฮะ
ฮะ
ที่เก็บ
ที่เก็บพระสารีริกธาตุ
อ๋อ
หรืออัฐิพระพุทธเจ้า
อันนี้ทางไปดูพีระมิด คนน้อยดีนะพี่
ที่นี่เป็นเป็นวัดที่ไม่เชิงพาณิชย์ครับ
อ๋อ
อาจารย์เข้าใจสร้างเองพวกนี้นี่ก็ล่อเอง
อืม
มีคนงานล่อแล้วก็พระทุกองค์แปดสิบเอ็ดองค์ที่เสี่ยวข้าวนี้ล่อเองทั้งหมด
อืม
เป็นคนงานของที่วัด
ครับ
และอาจารย์ก็คุม
อันนี้นะครับพีระมิด
ใส่อิฐเรียงเป็นรูปพีระมิดครับเอาหินหินความสามารถดูมันมันย้อย
อืม
ไม่ไม่ใช่ธรรมดาไม่ได้ทำง่าย
เรียงเหรอครับเนี่ย
ครับเรียงครับ
โอ้โห
เราใช้ปกแล้วก็ทำเป็นไอ้นี่ขึ้นมา ข้างในนี้ ไม่ร้อนนะเย็นนะ
เป็นอะไรครับข้างใน
ข้างในเนี่ย ก็จะเป็น
อ๋อ
นั่งสมาธิได้อะไรได้
อืม
มันจะมีช่องหายใจ ตรงนี้เป็นโพรงที่ หายใจมีอากาศเข้า เย็นครับ
ที่นี่เหมือนเป็นสายปฏิบัติธรรมด้วยใช่ไหมครับ
เย็นนะ เย็น อ่าอาจารย์นี่ก็ จะเป็นธรรมะล้วนๆครับวันนี้
อืมครับ
จะไม่ใช่มีวัตถุมงคลแต่ก็มีวัตถุมงคลที่เรื่องเดิมก็คือพระทัพเสือ
อืม
ในสมัยก่อน
ครับ
แต่ก็หายาก อันนี้เมื่อก่อนเขาทำเป็นเขื่อน สมัยก่อนเป็นเป็นเขื่อน
สรุปแล้วน้ำพุก็มาจากน้ำที่เรา
อ่าจากจากน้ำคลองครับ
ทำเอง อ๋อบำบัดหน่อย
มันจะมีทั้งปีเลยตอนนี้ไม่ต้องไปถึงเอราวัณ
อืม
<laughs> แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
<laughs> อ๋อ
เอราวัณมันจะมีค่าหัว
ค่าเข้า
อ่าค่าเข้าอ่ารถร้อยหนึ่งคนห้าสิบสามสิบอะไรเงี้ย
อืม
ค่าเข้าชูชีพ
อ่าที่นี้จะไม่มีเลยที่นี้อ่าห้าโมงห้าหก
อืม
แต่ถ้าถ้าร้อนก็จะเหนื่อยหน่อย
เหนื่อยเลยแหละผมว่า
เออเหนื่อยเดี๋ยวเดินลงไปตรงนี้ก็ดูสถูปก็ได้ เนี่ยผาแบบเนี้ยครับทั้งหมดแปดสิบเมตรบนเข้าด้วยข้างล่างด้วย
หล่อขึ้นมาเหรอครับ
ลอกขึ้นมาครับ ใช้แบบพระแล้วเราก็เอาปูนหล่อ
อืม
มาประกบเป็นรูป ตรงไหนไม่สวยก็ปั้นให้มันสวยงามนะ พวกอ่าเนี่ยครับ มันเป็นปริศนาธรรมนะ
ปริศนาธรรมเหรอครับเนี่ย
เนี่ยครับ พวกเนี้ยครับ เนี่ยที่ผมกำลังจดอยู่เนี่ยมันเป็นปริศนาธรรม ครับ
ที่พึ่งสูงสุดสูงสุดคือความต้องการของเราเอง
อ่าเป็นห้องพุทธทาสมันมีหลายอาจารย์ครับ มันเป็นปริศนาธรรมนะ
มันแปลว่าอะไรครับ
ก็ต้องตีความเองถ้าอยากรู้อาจารย์เขาจะรู้ครับผม
อ๋ออาจารย์เขารู้ ลุงไม่รู้
เขารู้ทุกอย่างเขาท่านเป็นคนอย่างนั้นท่านจะเป็นปริศนาธรรมคนมาก
อ๋อนี่น้ำคลองขึ้นมาใช่ไหมฮะ
อ่าครับผม
แล้วก็
ท่านใช้พลังงานแสงอาทิตย์
อ๋อ
ดูดมาไม่ได้ใช้ไฟฟ้า
นี่ไงพี่ดูดอกกระเจียวเนี่ยเหรอ
อ่า
มันไม่มีแล้ว
โอ้ไปไกลไปไกล เราก็เจียวไปไกล นู่นไกล
ทริปนี้ผมว่าจะไม่เดินแล้วนะครับ
ลานกลางเต็นท์ก็เป็นป้าธรรมดา
สุดท้ายต้องเดินขึ้นจะได้
อันนี้ก็จะเป็นพระนอน ดอกบัวซ้ำเรา
ตีนรัตนะเหรอครับ
ไอ้ดอกบัวตีเราตีเราดอกบัวตีเรา
ตีนรัตนะ
อ่าอันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ดอกบัวมันเป็นลักษณะตีลักษณะ
อืม ลักษณะเหรอครับ
รัตนะรัตนะ
รัตนะอ๋อ
รัตนะ
ต้องขอขอบคุณคุณลุงนะครับที่พาเดินชม ลุงบอกขึ้นไปอีกหน่อยถึงพระนอนจริงหรือเปล่าไม่รู้ ลุงเดินไหวนะ อ๋อนี่ไงพระนอน
คอควาย อันนี้มองไม่เป็น
นี่ครับผม ทางขึ้นยอดเขา
อันนี้มองไม่ดีเลย
ไหนๆก็มา
หลังไหลไกล นี่เขาทำ
นี่ถือว่าชันนะเนี่ย
นี่เขาทำเอาปูนในนั้น
เออ โอ้ย นานๆมาทีนึง มันไม่อะไรแต่มันเหนื่อยมันร้อนเนี่ย ตลอดทางก็จะมีคำพูดนะครับนอนไม่เห็นอาจม เหมือนเป็นปริศนาธรรมนะ เขาก็แปลไม่ออกด้วย
ถ้าเราขับรถขึ้นมาจากข้างล่างจะเห็นพระองค์เนี้ยเด่นที่สุดเลย
อืม
จะเห็นพระองค์เนี้ย
โอ้ยบรรยากาศดีนะ
เนี่ยตรงนี้จะเย็น
อันนี้คืออู่ทอง
อ่าหน้าอุทอง
อันนู้นก็คือ
นู้นจระเข้
อ๋อ
นู้นครับจระเข้
อืม ส่วนนั้นก็ของของที่วัดเลยไหมที่เก็บ
นี่ของที่วัดทั้งหมดครับนี่บริเวณวัดทั้งหมดเลย
ที่เก็บอ่าพระสารีริกธาตุ
อ่านั่นแหละสถูป
อืมสถูปนะครับ
ต่อต่อไปจะสร้างเป็นแต่ว่ายังไม่เสร็จ
ลุงเขา ก็อยากให้เราเดินต่อนะครับ ทางจะเป็นเหมือนวงกลมนะครับ ใช่ไหมลุง
ไงมันมีไม้
ทางก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ลุงแกแข็งแรงมาก อุ้ยเหี้ย เจอระฆังนะลุง
รอยพุทธบาทเนี่ย ที่เขาเพิ่งจะค้นพบ
อ๋อรอยพุทธบาทเพิ่งจะค้นพบ
อ่า มันมีคนมาถือศีลที่เนี่ย แล้วก็มีเจ้าที่ที่เนี่ยมาเข้าฝัน
อ๋อก็เลยชี้นำทางได้
ก็เลยพามาชี้จุด เป็นที่เพิ่งค้นพบใหม่
อ๋อ
ที่รอยพุทธบาท
อืม
ที่รอยพุทธบาท
ก็คือคนนั่งสมาธิจนเห็นใช่ไหมครับ
อืมเขากำลังสมาธิไปนิมิตฝัน
เป็นรอยยังไงลุง
เขาเป็นรอยเท้า รอยเท้าที่นั่ง
อ๋อ สุพรรณนี่ก็เขาเยอะนะครับ
อืมฝั่งนี้จะเป็นโรงโม่ที่เขาโม่หิน
อ๋อ
สวยจัดเลย
อันนี้เป็นโรงโม่ระเบิดจนไม่เหลือเลย เข้าให้ให้กันหมด
ทำเติม อืม อ๋อลุงก็เป็นไกด์นำทาง ให้ข้อมูล
ทางไม่เหมือนใคร เทปูนนี่ก็คือทำเป็นที่นั่งสมาธิ
น่าจะเย็นน่าดูเลยลมเย็น
ถ้ามันเย็นนะ
ช่วงเย็นๆนะ
เย็นเย็น
ทางลงก็ จะเป็นเหมือนหน้าผานะครับ อ๋อนี่ครับถ้ำเสือ ถ้ำเสือครับ ลุงบอกไม่ลึก แต่ถ้ำก็ต้องเป็นขี้ข้างคาวแล้วลุงนะ
ธรรมดา
อ๋อฤาษี โอ้ยสุดยอด เมื่อกี้ไฟมันติดแล้วนะลุง
อันนี้เป็น
หาสุขจากทุกข์ ครับผมก็ลงมานะครับ ลุงบอกว่าให้วัดให้ให้ไหว้ พระอะไรนะถ้ำเสือนะลุง เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเพราะว่าสแกะสลักจากหินเหรอลุง
ใหญ่ที่สุดในโลกครับพระธาตุเสือองค์นี้
อืม อ๋อใหญ่สุดในโลกด้วยนะครับ
ช่างหัวมัน
อืม
เกิดมาทำไมช่างหัวมัน
อ๋อเนี่ยครับลุงบอกแกะสลักเป็นล้านเลยนะครับ อันนี้ก็รอยพุทธบาทเหรอครับ
อันนี้น่าจะทำขึ้น
อืมทำเหมือนใช่ไหมฮะ
อืม ทำจากหินนะเนี่ยอันนี้เป็นหิน เนี่ยป้าคนนี้เป็นคนปั้น
สถูปนี่ก็เก็บพระ สารีริกธาตุใช่ไหมลุง
ครับผม
อืม
อันนี้
โอ้ โอ้ สวยงาม มีหลายรูปทรงเนาะ ก็ทริปนี้ต้องขอบคุณขอบคุณลุงน้อยนะครับ ที่พาเดินชมนะครับผม แล้วก็ต้องลากลับกรุงเทพก่อนนะครับ ยังไงครับผมลองไปเที่ยวที่เราไม่เคยไปดูครับ ไปวัดไปวาไปได้หมดนะครับ ผมก็จะพยายามไปเที่ยวจังหวัดที่ผมไม่เคยไปนะครับ เพราะว่าบางทีเราเบื่อๆครับเที่ยวเดิมๆที่เดิมๆนะครับ ลองดูครับผม